ค่ะ สวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะ มื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลขความฝันของแม่น้องณดานะคะ มื้อนี้เป็นเช้าวันที่ 16 มีนา 2567 นะคะ นนทิยาโทรไปสัมภาษณ์แม่น้องณดาโค้งสุดท้ายนะคะ เมื่อคืนนี่คุณตาสมหวัง พ่ออดีตชาติของแม่น้องณดามาเขียนใส่ดินให้ย้ำให้นะคะ จะเป็นโตใดนะคะ จะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยากับแม่น้องณดางวดวันที่ 16 มีนา 2567 ตามวันหวยออกนะคะ
ฮัลโหลจ้า
แป้ง มื้อคืนนี่ฝันบ่
ฝันอยู่จ้ะ
ฝันว่าจั่งใด
โอ้ ฝัน อันพ่อเรามาหาสินะจ้ะ
พ่อสมหวังมาหาเพิ่นว่าจั่งใดแป้ง เพราะว่าน้าอัดคลิปอยู่เด้อค่ะ
อ๋อ จ้ะ จ้ะ
จั่งจะบ่ได้ไป
เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังหรอก เพิ่นมาเล่นเพิ่นว่า ข้อยก็เลยถามว่ามีเลขบ่ ข้อยว่าในความฝันน่ะนะ
เออ เออ เออ
เพิ่นว่าโตเก่านั่นแหละเพิ่นว่า
โตเก่า ถามเพิ่นบ่ว่าโตเก่าโตใด
27
เออ สอง
เว้ย 27 ไอ้เจ้าก็ 2807 แม่นจ้ะ
2807 บางหันได้เว้า 27 แล้วขอเขียนลงแหน่เด้อ
จ้ะ
เพื่อ เอา 2807 เพิ่นเป็นคนเว้าเองบ่ 2807
แม่นจ้ะ เพิ่นถือกระดาษมานำ ในความฝัน ฝันสำเร็จแล้วจ้ะ
เพิ่นถือกระดาษมา อยู่ในกระดาษเป็นตัวใด
เป็นกระดาษลอตเตอรี่ไหม
อ๋อ เป็นลอตเตอรี่
แม่น เป็นลอตเตอรี่ข่อย
ลอตเตอรี่โต เอ้า ลอตเตอรี่โตมันเป็น 852 บ่แม่นบ่
แม่นจ้ะ เห็นเราถือแวบๆๆ ข่อยว่า เอ้า ถือมันยังของข่อยวะเนี่ย
ถ้าน้าจำ
ก็ได้บอกกันส่ำนั้นแหละ เพิ่นเลยว่า เพิ่นก็เลยว่า ข่อยเลยว่าสิได้ไปเวลาบ่ ไป ไป เพิ่นว่า
อัน 27 นี่นนทิยาเขียนผิดข่าวกัน ย้านเพิ่นว่าเลขหลายตัว 2807 แล้วอัน
จ้ะ
ลอตเตอรี่ถ้าน้าจำบ่ผิดมันเป็น 852 บ่แม่นบ่
แม่น ต้องจ่าย 852 ไหมจ้ะ
เดี๋ยวเด้อ เขียนก่อน คุณตาสมหวังเพิ่นถือมาเป็นลอตเตอรี่น้องแป้ง
จ้ะ
เพิ่นบ่แม่นเพิ่นย้านลืมเลขลอตเตอรี่บ่ เพิ่นเลยมาย้ำ
จักแล้วเห็นถือมาก็เลยถามนะว่า พ่อสิได้ไปอันลาวบ่ ข่อยว่าสิไป ไป เพิ่นว่า
แสดงว่าสิบ่ถืกอยู่ติ
ก็ได้ฝันแบบฝันว่าบัดนี้เพิ่นมากินข้าวมันยังไงแหละมานั่งกินข้าวกินหยังนำกันว่าในความฝันน่ะ
แต่ว่าน้องแป้งบ่ได้เสี่ยงเลขเด้เนาะ
บ่ได้เสียงเลขจังเลยจ้ะ
อืมฝัน
นั่นแหละฝันไปจำนั้นเลยจ้ะ
ฝันว่ามานั่งกินข้าวนำกัน
แม่นจ้ะ
แต่ว่าลอตเตอรี่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่น้องแป้งมาถือ
เพิ่นควักอันควักกระดาษออกมาเพิ่นว่าสิอันเพิ่นสิมาเขียนเลขให้นะ
เออเออ
เออเลขออกตัวอันเลขอันเลขถามว่ามีเลขบ่หรือว่านะ
เออ
เพิ่นควักออกมาเพิ่นก็เขียนเขียนแล้วมันตกลงมามันตกลงมาอันในกระดาษน่ะ
เออ
พอได้จับขึ้นให้เพิ่นมันก็เป็นลอตเตอรี่คอยในความฝันน่ะ
อืม
เขาจำได้ตัวท้ายมันเนาะ852นี่เขาจำได้
เพิ่นถือกระดาษออกมาลอตเตอรี่โตคือไปอยู่นำเพิ่น
จักมันฝันเนาะ <laughs> ก็บ่รู้กัน
อืม แปลกอยู่เลยเนาะ
จ้ามันข้อยก็เลยเอ้าอันลอตเตอรี่ข่อยตัวนี้ข่อยว่า
เพิ่นเลยมาเขียนให้เป็น28กับ07แม่นบ่
แม่นจ้ะ
ลักษณะการเขียนเพิ่นเขียนต่อกันหรือเพิ่นเขียนแยก
เขียนอัน เขียนแยกเด้
เขียนแยก เพิ่นเขียน
แบบมันห่างๆนะเขียนต่อกันอยู่แต่ว่ามันสิห่างกันไหมจ้ะ
อ๋อเพิ่นเขียนต่อกันที่ว่าเขียนห่างๆกันแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อืม เป็นโตสีใด
ก็เพิ่นเขียนก็ต้องมันก็ธรรมดาแต่มันเขียนใส่ดินไหมจ้ะ
อืมเขียนใส่ดินคือเก่า
แม่นแม่นจ้ะแต่ว่ามาก็ไปยิ่งบัดนี้มาก็ไปยิ่งผู้หนึ่ง
เอา อืม เขียนใส่ดิน ลักษณะเขียน28กับ07เขียนใส่ดิน
แม่นจ้ะ
แต่ก่อน
เขียนแบบเก่าเลยแม่จ้ะคือภาพเก่าเห็นเลยสิแม่จ้ะ
แต่ก่อนนี่ก่อนจะเขียนใส่ดินเพิ่นดึงดินสอออกมาหรือดึงอีหยังออกมาแล้วลอตเตอรี่ตกออกมาแม่นบ่
ดึงจักเพิ่นดึงอีหยังออกมาแหละเพิ่นนั้นเพิ่นไพ่อันไพ่ยามแม่ยามเป็นนั่นพาเขามาแม่จ้ะ
อืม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 
แต่มันร่วงตกขึ้นตกลงมา
ตกลงมา
มันก็เลยหยิบขึ้นมาเบิ่งนะหยิบขึ้นมาว่าสิคืนเพิ่นนั่นแหละ
อ๋อตกออกมาโตหยิบขึ้นมาเบิ่งมันเป็นลอตเตอรี่โต
เอาเขาเป็นลอตเตอรี่ข่อยตัวข่อยจำได้ว่าตรงท้ายมัน582อะนะจ๊ะ
บ่แม่น852บ่แม่นบ่ตัวเว้า
852
อืมตัวเว้าผิดได้มาหั่น
<laughs>
ลอตเตอรี่852มันบ่ที่จำได้
จ้ะ
เพิ่นมาเขียนใส่ดินให้ก็เป็น28กับ07บ่มีเลข
แม่นจ้ะ
บ่มีเลขสามตัวคันเลข
บ่มี
คันเลขสามตัวนั่นคันคนจะซื้อมันก็จะเป็น807เนาะหรือจังใด
จ้ะ
อืมอืมอืมหน้าก็เลยเขียน28กับ07เขียนลักษณะการต่อกันแล้วก็มาแยกให้แล้วก็ลอตเตอรี่ตัวท้ายมัน852มันบ่
จ้ะ
เออน้องแป้งอธิบายตรงนี้แน่ว่า
ว่า
เลข78เป็นเลขลุงแม่นบ่
ฮะ
เลข78ที่เฮาลงไปน่ะที่
อ๋อเลข78มันเป็นเลขของอัน
ของ
แม่เฒ่าที่อยู่ลาวเพิ่นตายแม่จ้ะแล้วเพิ่นมาบอกเลขผัวเพิ่น
ป้ามันบ่ป้าอยู่ลาว
แม่นจ้ะ
เพิ่นตายแล้วเพิ่นมาบอกเลขผัวเพิ่นบ่แม่นเลขน้องแป้งมันบ่
บ่แม่นเลขคอย
แล้วก็เลข อีกอันนึงนั่นเป็น075นั่นก็เป็นเลขเขาเจ้าฝากมาแม่นบ่
แม่น075ก็เลขเพิ่นฝากมาหมายเลขคอยมีแต่28กับ07
FC เพิ่นบ่เข้าใจเพิ่นคิดว่าเลขน้องแป้งเป็นเลขหลายโตจักจะลงทุนจังใดนะก็เลยอยากให้อธิบายว่าสรุปว่าเลขน้องแป้งจริงๆงวดนี้ที่พ่อสมหวังมาเขียนให้นี่มาสองรอบก็ยังเป็นเลขตัวเก่าแม่นบ่
จ้ะ จ้ามาสองรอบก็มีเลขตัวเก่าบ่ได้มีเลขเพิ่มอีหยังหรอกจ้ะ
ย้ำอยู่ซ้ำนี่บ่ได้เพิ่มแน่เนาะ
จ้ะ
ฝันเพิ่นว่าสิได้ไปลาวอยู่แม่นบ่
ข่อยเลยถามว่าจะได้ไปลาวบ่พ่อไปเพิ่นว่าจั่งซี้
เพิ่นบ่บอกสามตัวเลยติ ที่ว่าคัน
ก็บ่แม่นเพิ่นบอกแล้วบ่แต่แรกๆเลยอันที่ว่าอันนั้นก็
อ๋อ
8553นั่นนะข่อยว่า
อ๋อเลขรถตู้น่ะ853เนาะที่ว่าสิว่าไปลาวเนาะ
แม่นๆจ้ะ แม่นจ้ะ
เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวหน้าขอจดรถตู้ตั้งแต่ที่แรกที่เพิ่นมาชวนไปลาวเลขรถตู้น่ะเป็น853เนาะ
853
แล้วก็จะมี27กับ28แม่นบ่
แม่นจ้ะ27กับ28
ที่ว่ามันอยู่เป็นขั้นบันไดลงมาแม่นบ่
แม่นๆจ้ะเป็นบรรทัดลงมา
เลขทะเบียนรถตู้แม่นบ่ คลิปแรกแม่นบ่
แม่นจ้ะ
ที่ว่าคุณตามาชวนน้องแป้งไปลาว แล้วน้องแป้งบ่ได้ไปนำเพิ่นทะเบียนรถมี27กับ28เขาจะเขียนให้ว่าเลขรถตู้เนาะคลิปแรกกันบ่
จ้ะ
คนจังสิบ่งงเพราะว่าตาบ่ได้เขียนให้มันเป็นเลขรถ
แม่นจ้ะแต่ว่าอันมันสิมีสะดุดอันแม่ยิงมันมานำผู้หนึงเลยอัน
เมื่อคืน
เพิ่นเลยว่าอย่าลืม28เด้อแม่ยิงผู้มาแล้วเพิ่นเว้านะ
ผู้หญิงบ่
อย่าลืม 28เด้อมันมีแม่ยิงมานำผู้หนึงแม่จ้ะมานำเพิ่นน่ะ
เมื่อคืนนี่
แม่นจ้ะแต่ข้อยบ่เคยเห็นดอกแม่ยิงน่ะ
แต่ว่าผู้หญิงเว้าว่าอย่าลืม28เด้อแม่นบ่
แม่นจ้ะ
มันก็
แม่ยิงมานำว่าอย่าลืม28เด้อเพิ่นว่า
มันก็มีอยู่ในนี่ส่ำนี้เด้อเนาะ
จ้ะ
เอาสรุปว่า คลิปแรกนี่เป็นเลขรถตู้เนาะเลขรถนี่เป็น853กับ 27กับ28ที่คุณตาจะไปลาวคลิปแรกๆเลยที่นนทิยาไปสัมภาษณ์ตั้งแต่ต้องงวด
จ้ะ จ้ะ
ทะเบียนเพิ่นบ่ได้บอกที่ว่าเพิ่นขึ้นรถแล้วเพิ่นจะไปลาวทะเบียนรถเพิ่นเป็น853กับ27กับ28ที่น้องแป้งจำได้
จ้ะ
คุณตามาเขียนใส่ดินให้นี่ ที่เพิ่นเขียนให้เลขเพิ่นจริงๆมีมันเป็นเลขต่อกันเนาะเป็น 2807
จ้ะ
หลังจากนั้นจนปัจจุบันเพิ่นก็ยังมาเขียนให้ก็ยังเป็นโตเก่าเป็น 2807 แล้วเลขลอตเตอรี่แม่น้องระดานี่เป็นที่ลูกจับให้เป็น
แม่นจ้ะ
852 ที่เอาไปเสี่ยงนี่ก็คือ
จ้ะ
852 กับ 07 กับ 28 ที่ฝันว่าได้กินข้าวแล้วคุณตามาเขียนให้ก็ยังเป็นโตเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
สรุปว่าเมื่อคืนนี่เพิ่นมาเขียนให้ก็ยังเป็นโตเก่าอยู่ก็ยังเป็น 2807 ลอตเตอรี่หล่นลงมาก็คือ
จ้ะ
852 ก็มีซ้ำนี้เด้เนาะ
จ้ะ
แล้วก็เลขรถตู้ก็ยัง ยืนยันว่ามีซ้ำนี้สรุปว่าเลขคุณตาก็ยังยืนยันอยู่ซ้ำเก่า
จ้ะ
แม่น้องระดามีฝากอีหยังถึง FC บ่ค่ะ
ก็ให้เฮงรวยๆได้ใจถือสามตัวสองตัวเด้องวดนี้
จะได้พาไปเที่ยวลาวแม่นบ่
จะได้พาเที่ยวลาวก็ได้ตั้งเป้าว่าอยากไปเที่ยวลาวว่ะ
เมื่อคืนนี่ฝันว่าได้หาข้าวกินกับคุณตาแม่นบ่
แม่ก็ได้กินข้าวเลยเพราะว่าได้กินข้าวกับเพิ่นแหม
กิน ผู้หญิงนั่นก็มานำก็บอกว่า ให้เน้น ย้ำว่าอย่าลืม28แม่นบ่
อย่าลืม28เด้อมันยิงว่ะ
ผู้หญิงเป็นคนเว้าแม่นบ่
แม่นจ้ะ
อ้าวขอบคุณแม่น้องระดาหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางงวดนี้มื้อนี้เป็นวันที่16มีนา2567ก็ขอให้ FC โชคดีแนวทางของแม่น้องระดานะคะ
จ้าสาธุให้ออกเด้อพ่อเอ้ย
สาธุสาธุสวัสดีค่ะ
จ้า จ้า
นะคะพ่อแม่พี่น้อง FC ก็สิได้ยินแล้วนะคะคำยืนยันกับแม่น้องระดานะคะเพิ่นกับฝันเมื่อคืนนะคะฝันว่าคุณตามาย้ำให้ก็ยังยืนยันว่าเขียนโตเก้านะคะก่อนเพิ่นจะเขียนเพิ่น ดึงกระดาษออกมานะคะลอตเตอรี่ล่นนะคะเป็น852ก็คือลอตเตอรี่แม่น้องระดาลูกสาวเพิ่นหยิบให้นะคะ แล้วเพิ่นก็ยังยืนยันเขียนใส่ดินให้คือเก่าเป็น2807นะคะเท่ากับว่าเลขเพิ่นมีซ้ำนี้นะคะ นนทิยาก็ตัดให้2807หรือพ่อแม่พี่น้อง FC จะจับควบใส่กันเป็นเลข3ตัวก็แล้วแต่นะคะสำหรับเลขคลิปแรกของเพิ่นเป็นเลขรถตู้คุณตาสมหวังมาชวนไปเที่ยวลาวแม่น้องระดาบ่ไปนำเลขรถตู้นี่คือ853กับ27กับ28นะคะเลขก็จะมาคล้ายๆกันนะคะสรุปว่าเลขแม่น้องระดามีซ้ำนี่นะคะจนฮอดมือออกคุณตาก็มาย้ำให้คือ28กับ07นะคะ ผู้หญิงที่มานำก็บอกว่าอย่าลืม28เด้อนะคะ07ซื้อบ่ได้เฮาก็ซื้อโตที่ซื้อได้นะคะมื้อนี้เป็นวันที่16มีนา2567นนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีกับแนวทางของแม่น้องระดานะคะ